การเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณเป็นปีที่ก้าวกระโดดพร้อมจบปัญหาเรื่องเงินไปตลอดกาลไม่ว่าในปีที่ผ่านมานะครับคุณจะตั้งเป้าหมายเรื่องไหนก็แล้วแต่จะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพหรือมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นวันนี้นะครับผมอยากให้คุณ set zero และลืมไปเลยครับว่าคุณเคยทำเป้าหมายไหนไม่ได้บ้างเพราะว่าผมจะมาบอกเคล็ดลับเลยว่าความสำเร็จทางด้านการเงินของผมในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำอะไรมาบ้างซึ่งมันเป็นเป้าหมายการเงินง่ายๆสามข้อนะฮะซึ่งทุกคนสามารถทำตามได้ทันทีเลยทันทีที่ฟังคลิปนี้จบผมเชื่อเหลือเกินว่าเป้าหมายทางด้านการเงินทั้งสามข้อเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเพราะมันเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้วข้อที่หนึ่งนะฮะเพิ่มรายได้ให้มากกว่ารายจ่ายสองเท่านะครับไม่ว่ารายจ่ายของคุณคือเท่าไหร่นะฮะอยากให้คุณคูณสองไปเลยครับและนั่นคือเป้าหมายในเรื่องของการเพิ่มรายได้ของคุณเพราะวันนี้ถ้าเราไม่เริ่มจากการเพิ่มรายได้เราจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ยากมากๆเพราะเราจะขาดสภาพคล่องเมื่อเราไม่มีสภาพคล่องเราก็จะไม่มีเงินเก็บเมื่อเราไม่มีเงินเก็บเราก็จะไม่มีเงินลงทุนเมื่อเราไม่มีเงินลงทุนเราก็จะต้องทำงานหาเงินแบบนี้ครับไปตลอดเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกหรือเป้าหมายแรกที่อยากให้ทุกคนตั้งคือเพิ่มรายได้ครับให้มากกว่ารายจ่ายสองเท่าผมรู้ครับและเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายแต่แน่นอนว่าตอนนี้โอกาสเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยที่จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะจะขายของออนไลน์จะเป็นที่ปรึกษาหรือจะทำธุรกิจเพิ่มเติมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยเราต้องโฟกัสในการเพิ่มรายได้ก่อนที่จะไปคิดเรื่องการลงทุนเพราะจุดประสงค์ของการเพิ่มรายได้นะครับวันนี้มันคือการเพิ่มสภาพคล่องถูกไหมครับเมื่อเรามีสภาพคล่องที่ดีเราก็จะมีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินสำรองและสุดท้ายเราก็จะมีเงินลงทุนเราไม่ได้เพิ่มรายได้เพื่อให้เราเป็นคนที่รวยขึ้นนะครับทุกคนแต่เราเพิ่มรายได้เพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นเป้าหมายข้อที่สองเพิ่มเงินออมรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้ตัดออกออมทันทีนะครับเริ่มจากง่ายๆก่อนนะสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยเก็บออมเลยเนี่ยเริ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากให้ตั้งเป้าหมายสูงสุดนะครับคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คุณจะไม่มีความสุขเลยถ้าเงินของคุณหมดก่อนสิ้นเดือนแต่ในทางกลับกันครับคุณจะมีความสุขมากๆเลยครับถ้าวันนี้ทุกๆสิ้นเดือนนะฮะเงินของคุณงอกเงยขึ้นทุกเดือนจากห้าร้อยไปเป็นพันจากพันเป็น สองพัน จาก สองพัน เป็น สี่พัน จาก สี่พัน เป็น หมื่นหนึ่ง จากหมื่นเป็น สองหมื่น จาก สองหมื่น เป็น ห้าหมื่น หรือจาก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน เชื่อผมเถอะครับค่อยๆเก็บค่อยๆออมแล้วเราจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยเราทำได้และเราจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อเรามีความสุขที่เราเห็นเงินออมของเรามากขึ้นเราก็มีแรงที่เราจะไปทำเป้าหมายทางด้านการเงินข้ออื่นของเรามากขึ้นซึ่งเป้าหมายแรกของการมีเงินออมเนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเซตไว้เป็น standard เลยคือเราต้องออมเงินเพื่อให้เรามีเงินสำรองยามฉุกเฉินซึ่งเริ่มต้นเราควรมีเงินออมมากกว่ารายจ่ายประจำของเรา หกถึงสิบสอง เดือนนะครับสมมุติว่าวันนี้นะฮะคุณมีรายจ่ายต่อเดือน สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเงินออมเนี่ยต้องมีอย่างน้อยเนี่ยครับ หนึ่ง แสนสองหมื่น บาท เป็นเงินสำรองยามฉุกเฉิน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าวันนี้มันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะฮะ เราไม่มีเงินสำรองยามฉุกเฉินเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนี้ไปยาก แต่ถ้าวันนี้เรามีเงินสำรองยามฉุกเฉิน เราก็จะอุ่นใจอย่างน้อยเนี่ยเราก็อยู่ได้ หก เดือน หรือถ้ามีเงินเก็บ หนึ่ง ปีเนี่ย perfect เลย และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเงินสำรองเนี่ยนะฮะ หกถึงสิบสอง เดือนแล้ว มันก็จะเข้าสู่เฟสถัดไป ซึ่งเราจะไปเริ่มลงทุน เป้าหมายสูงสุดคือการเพิ่มรายได้ให้เราสามารถเก็บออมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนำเงินก้อนนั้นแหละครับ ก้อนที่เราเก็บออมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยไปลงทุนต่อครับ เก็บออมลงทุน เก็บออม ลงทุน จนมันกลายเป็นนิสัยทางด้านการเงินของเรา และเมื่อเรามีนิสัยทางการเงินที่ถูกต้อง เราก็จะมีความสำเร็จทางด้านการเงินที่ถูกใจ เป้าหมายข้อที่ สามเพิ่มรายได้จากทรัพย์สินด้วยความรู้ด้านการลงทุน ผมได้มีโอกาสนะครับ เรียนการเงินกับโรเบิร์ตคิโยซากิ ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือด้านการเงินที่ขายดีที่สุดในโลกอย่าง Rich Dad Poor Dad บทเรียนที่โรเบิร์ตเน้นย้ำตลอดเวลาคือ คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน The rich don't work for money เพราะคนรวยทุกคนผ่านเป้าหมายทางด้านการเงิน สอง ข้อมาแล้วครับ คือมีรายได้ที่มากขึ้นจากการเพิ่มรายได้ และมีเงินเก็บที่มากพอจากการเพิ่มเงินออม ทำให้เขามีเวลาไปเรียนรู้เพื่อสร้างทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออสังหาริมทรัพย์หรืออื่นๆ เป็นเครื่องทุ่นแรงช่วยเขาทำงาน และเมื่อเขามีเงินที่มากขึ้น เขาก็จะใช้เงินทำงานด้วยการสร้างทรัพย์สินเพิ่ม ยิ่งเขามีทรัพย์สินสร้างเงินให้เขามากเท่าไหร่ เขาก็จะทำงานน้อยลง มีเวลามากขึ้น มีอิสระที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือจะมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ให้ทำเป้าหมาย สาม ข้อนี้ หนึ่ง เพิ่มรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย สอง เท่าเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง สอง เพิ่มเงินออมเพื่อเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉิน และเป็นเงินลงทุน และสุดท้ายข้อ สาม เพิ่มรายได้จากทรัพย์สินด้วยความรู้ด้านการลงทุน เพื่อให้คุณทำงานน้อยลง มีเวลามากขึ้น มีอิสระที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ และมีความสุขมากขึ้น คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อให้เขามีเงินเยอะที่สุดในโลก แต่เขาทำงานเพื่อให้เขามีความสุขที่สุดในโลกในแบบของเขา The rich don't work for money the rich work for happiness.